ช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดลพบุรีค่ะ ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีนำหัวหน้าส่วนราชการพร้อมศิษยานุศิษย์ร่วมน้อมถวายมุทิตาสักการะพระธรรมวชิรสุนทร เจ้าคณะจังหวัดลพบุรี เจ้าอาวาสวัดกวิศรารามราชวรวิหารค่ะ ที่โรงเรียนวินิตศึกษาแห่งที่สอง ตำบลโพเก้าต้น อำเภอเมืองลพบุรี นายอัมพล อังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี พร้อมด้วยนางสุวจีสิริปัญโย นายกเหล่ากาชาดจังหวัดลพบุรี หัวหน้าส่วนราชการ ภาคเอกชน คณะครูนักเรียนและศิษยานุศิษย์ค่ะ ร่วมน้อมถวายมุทิตาสักการะ พระธรรมวชิรสุนทร เจ้าคณะจังหวัดลพบุรี เจ้าอาวาสวัดกวิศรารามราชวรวิหาร เนื่องในโอกาสอายุวัฒนมงคล หกสิบ ปี สามสิบเก้า พรรษาค่ะ
สำหรับประวัติพระธรรมวชิระสุนทรมีนามเดิมว่าประเทืองมาเพชร เกิดเมื่อวันที่ สาม มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด ตรงกับวันอาทิตย์ขึ้นหนึ่งค่ำ เดือนสอง ปีมะเสง ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา อุปสมบทเมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ณ วัดกวิสราราม ราชวรวิหาร โดยมีพระพุทธวรยาน วัดกวิสราราม ราชวรวิหารเป็นพระอุปัชฌาย์ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งรองหัวหน้าพระธรรมทูตสายสอง คณะกรรมการโครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์ โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา หรือว่าหมู่บ้านรักษาศีลห้า คณะอนุกรรมการโครงการวัดประชารัฐสร้างสุข ประธานกลุ่มโรงเรียนการกุศลของวัดในพระพุทธศาสนา และผู้รับใบอนุญาตผู้จัดการผู้อำนวยการโรงเรียนวินิตศึกษาในพระราชูปถัมภ์นั่นเองครับ